กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวน 6 ช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน 2 ช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ รู้ทันดวงชะตาปี 2567 หรือปีมะโรงธาตุไม้สำหรับผู้ที่เกิดในปีวอกค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในปี 2567 คุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะ หลังจากนะคะที่ 2 ปีที่ผ่านมาจะมีการหาหมอเยอะเป็นพิเศษ หรือบางท่านนะคะอาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคเดิมๆ แล้วก็รักษาเรื้อรัง แต่ในปีนี้นะคะสุขภาพจะแข็งแรงขึ้น และไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพนะคะ ปีนี้ผู้ที่เกิดปีวอกมีเกณฑ์ค่ะ ที่จะได้มาได้ครอบครอง ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินหรือคอนโดค่ะ รวมถึงทรัพย์สินเงินทอง ผลประโยชน์การเงินในปีนี้จะไหลมาเทมาค่ะ แต่ผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ถึงแม้ว่าดวงจะเปิด ดวงจะดี แต่คุณนั้นนะคะ ควรที่จะต้องเริ่มเรียนรู้ค่ะ เริ่มเรียนรู้นะคะ อะไรให้มากขึ้น คนเรานะคะจะต้องเก่งหลายทาง และที่สำคัญนะคะ คนที่เกิดปีวอกในปีนี้อย่าขี้เกียจค่ะ รวมถึงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงด้านการงาน ธุรกิจที่ทำ การเริ่มต้นทำธุรกิจในปี 2567 ของผู้ที่เกิดปีวอกจะรุ่งเป็นพิเศษ แต่ทำอะไรอย่าใจร้อนและอย่าขี้เกียจนะคะ คุณนั้นจะได้ทำงานที่ได้พบเจอคนมากขึ้น มีการพัฒนาก้าวหน้าค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องความรักนะคะ ผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ความรักจะมั่นคง มีผู้หลักผู้ใหญ่เปิดทาง มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังในทุกเรื่องค่ะ แต่ก็มีข้อที่ควรระวังสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกในปีนี้ คืออย่าไว้ใจคนมากเกินไป ต้องมองทุกอย่างนะคะ ในภาพที่ชัดเจน อย่ามองทุกอย่างแค่ด้านเดียว และที่สำคัญการสื่อสารต่างๆ อย่าใจร้อนนะคะ ตัดสิน แต่จงใช้นะคะ เวลาในการไตร่ตรองค่ะ บทสรุปของผู้ที่เกิดปีวอกในปี 2567 คุณมีเกณฑ์ที่มีดวงต้องเดินทางอยู่นิ่งไม่ดีค่ะ สุขภาพจะแข็งแรงขึ้น ความรักโดดเด่น การเงินไหลมาเทมา คนที่เกิดปีวอกต้องฉลาดและเฉลียวด้วยนะคะ คุณจะได้ทันคนนั่นเองค่ะ เจาะลึกปีพศเกิดที่จะได้รับผลดีและควรระวังตามธาตุปีเกิด ผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ที่จะรวยในปีนี้ นั่นก็คือผู้ที่เกิดในปี 2487 ผู้ที่เกิดในปีพศ 2523 ผู้ที่เกิดปีวอกค่ะ ที่ถือว่าไม่ดีไม่เสียแต่ต้องมีความรอบคอบในเรื่องการเงิน ก็คือผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศ 2499 ผู้ที่เกิดในปีพศ 2535 และผู้ที่เกิดในปีพศ 2547 ค่ะ และผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ที่ควรจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ การติดต่อ การเจรจาการเซ็นสัญญาในปีนี้ คือผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศ 2511 ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ชุดหนุนดวงปี 2567 จากวัดดังในฮ่องกง สามารถที่จะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้